สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ
จากสารคาม
<laughs> พบพ้อกับช่องป้าวรรณแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ FC เพิ่นก็มาจากสารคามค่ะ <laughs> หลงทาง วน
แกดำ ตำบลแกดำ
วนอยู่ กว่าจะมาถึงบ้านน้องค่ะ เพิ่นก็เลยมาฮอดค่ำค่ะ เพิ่นมาทำบุญอยู่วัดไทยพัฒนานำค่ะ พอแล้ว
หลวงปู่สวง เพิ่นเอาอันหินแกะสลักจากไอ้ลำตะคองมาขึ้นตั้งขึ้นสูงสุดในโลก เพิ่นว่า ได้ไปงานวัดบ้านสนเสร็จแล้วก็เลยวัดไทยพัฒนา
จะมาบ้านน้องอิ๋งก็เลย
เลยไป เลยไปฮอดวัดขะยูง วัดห้วยขะยูงพุ้น
ครับ
หลง ไม่ทำ
ไปอัน บ่ได้ไปตั้งแต่ไอ้อิหยังก็กระท่อมต้นมะขาม ไปเบิดกระท่อมละสังขารเพิ่นก็ไป ครับ อยู่ว่านี่อยู่พู้น อยู่ไอ้เมืองใหม่ที่เขาสร้างนั่นแหมครับ สร้างแบบนครวัดนั่นแหม อยู่นางรอง
อ๋อ
โอ้ย ใหญ่คักครับ ที่บนบอก 300-400 ไร่อยู่เท่าใดเนี่ย โอ้ เป็นเมืองใหญ่
เดินสายไหว้พระ
ครับ
เดินสายทำบุญไหว้พระโดยตรง
ขากลับเลยว่า โอ้ ไปทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะ สนุก
มา
โชคดีในคาถาอุ๋งอิ๋งเนาะ บ่าวต้นเนาะ
ครับ
คาถาอุ๋งอิ๋ง คาถาอุ๋งอิ๋งกับพานำโชคคือกันค่ะ
ได้โชคใหญ่ไปแล้ววันนี้
นิดหน่อยยังถือดีตัว ตามตัวหน้าตามตัวหลัง
แม่น เดี๋ยวก็ถืกสามตัวหน้า เดี๋ยวถืกสามตัวหลัง
ไปโพนทราย โพนทรายก็ไปสุวรรณ ไปกูพระโกนา
บ่ เอาออกจากทางเขาออกมานี่บ่ ทางเดียวเลย
นี่
แม่นครับ ทางนี้ออกเข้าศรีเกษนี่
เข้าศรีสะเกษ
แม่น
ขวาแล้วก็ไปฮอดถนนใหญ่ก็ไปกลับรถเข้าศรีสะเกษครับ
เออ มันเข้าศรีสะเกษที่นี่
จากนี้ไปฮอดเข้าศรีเกษมันสิไปแยก พ.ศ. สี่แยกไฟแดงใหญ่นะครับ ก็เลี้ยวซ้ายไปทางเส้น
บ่ต้องเข้าเมืองวะ ออกเมืองบ่จ้ะ
แม่นครับ
อ๋อ ออกเมืองไปซ้าย บ่ต้องเข้าใน
แม่นครับ บ่ต้องเข้าเมือง
เขาเลี่ยงเมือง
เดี๋ยวเอาถังมาให้เพิ่นเสียบก่อน เพิ่นฟ้าวค่ะ ถ้าแม่นบ่หลงทางมาฮอดแต่โดน
ออกมาจากบ้านตั้งแต่โมง 4 โมง
โอ้ย
หลงพู้นน่ะ ไปเข้าทางอีหยัง เข้าทางตามหมู่บ้านทาง
พุ้น เพิ่นไปฮอดวัดไอ้ขะยุง
ขะยุงอุทุมพรบ่ ขะยุงไส
ขะยุงอุทุมพรหรือว่าขะยุง
อุบล
บ่ ขะยุงอัน
แถววัดไทยพัฒนา
อ๋อ พุ้น เพิ่นวนอยู่พุ้น
แสดงว่ามาเส้นโซนพุ้นติครับสนะ
หลวงปู่สวงพุ้นแหม
เพิ่นโยนไปทางวังหินบ่
หลวงปู่สวงพุ้นแล้ว ขะยุงพุ้น
อ๋อ เพิ่นอ้อม
บ้านโพนทองพุ้น เราอ้อม เรามาแต่เส้นถึงพุ้นพุ้น
เพิ่นอ้อม
เออ บ่ฮู้เนาะ
เพิ่นอ้อม เพิ่นก็หลงทางไปทั่ว
มาจำขึ้นเป็นที่หลงทาง ที่หลงบ้าน กลับเด้อจ้าเด้อ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
นี่มันยังมันเข้าว่า
บ่เศร้า บ่เศร้า มันบ่อยู่ นี่อยู่ในกัน
ถ้าเพิ่นบ่หลงทางเพิ่นก็มาฮอดแต่ <coughs> 5 โมงกว่า เพิ่นหลงทางไกล มาฮอดก็จนค่ำ
ไปทาง นี่มันเป็นอ้อม อ้อมเนี่ย เป็นสิ่งที่บ่คาดคิด
บ่เดียวได้ มันทางเขาปากโค้งทางอันนี้ ทางโชคชัยนี่อ้อมบ่เดียวเขาไปแล้ว
ว่าอ้อมอยู่ แต่มันเส้นทางมันบ่แม่นเส้นทางที่พออ้อมได้นะ ทางมันบ่ได้ใหญ่ถึงขนาดนั้น คันเจ้าฮู้อยู่ตัวยุทธศาสตร์มันก็มานี่มันก็ผ่านมาได้
ไปพนมไพร ไปคนละไว้เนี่ย ไปมหา อ้อมไปพุ่นอีก ถ้าเส้นนี้ลัดไปนี่อ้อมไปพุ่น กลับบ้าน
กลับบ้าน
โอ้โห
สารคามเนี่ยไว้
ตอนนี้ทุ่ม
ฮอดบ่เดิกดอก
6 โมงครึ่ง 6 โมง
6 โมงมันฮอดพุ่น
3-4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ถ้าอย่างช้า แต่ถ้าเราเข้าเส้นนั้นปุ๊บ มันจะบ่ถึง 4 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ฮอด 3 ชั่วโมงกว่า
บ่ได้ เพราะว่าเส้นเดาทาง คันหลงไปอีกไกล อ้อมไป
บ่ ถ้าเราออกจากหม่องนี้แล้ว เราสิคุ้นทาง
มันบ่แม่นหยังกะเว้นได้ ยามคืนขี่รถมันแนมหา
พอเราสิงงอยู่ระหว่างสิมาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ ถ้าหลังจากนี้เราก็สิคุ้นทาง
ให้จำทาง
ไปแล้วค่ะ
ขณะที่เราแล่นช้าๆ แล้วถ่ายรูป มันยังขึ้นถ่ายบ่ค่อยรู้เรื่องเนาะ
ถ่ายเปิดแฟลชมันก็ชัดอยู่ นั่งฟ้าว
คือวิ่งกลางคืนถ้าสายหลักไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ถ้าสายซิกแซกนี่
กลับแล้วค่ะ หลงทาง เพิ่นหลงทางบัก ออกจากหั้น 4 โมงกว่า มึงมาฮอดพี้ 6 โมงกว่า เกือบทุ่มค่ะ ก็ขอบคุณเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อค่ะ ฝากกดติดตามช่องป้าวรรณ แม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋ง ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ทองพูนแบะน้อยน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ บุญแอวแล้วแต่สิเฮ็ด นี่ค่ะ กลางคืน มันก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ขอบคุณเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีน้องอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณเอฟซีต่างประเทศกับในประเทศเนาะค่ะ พ่อๆ แม่ๆ ที่มาคอยให้กำลังใจ ก็ขอบคุณหลายๆ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ